สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้มีหนังมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า VFW ถึงแก่ แต่ยังเก๋า เป็นหนังในปี สองพันสิบเก้า สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ สตีเฟน แลง รับบท เฟรด วิลเลียม แซดเลอร์ รับบท วอลเตอร์ เฟรด วิลเลียมสัน รับบท เอฟ มาร์ติน โคฟ รับบท ลู เดวิด แพทริก เคลลี่ รับบท ดัก จอช เวนท์ รับบท โทมัส ทอม วิลเลียมสัน รับบท ชอน เซียร่า แมคคอมิก รับบท ลิซาร์ด และ ทราวิส แฮมเมอร์ รับบท บอส สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ในยุคที่บ้านเมืองล้มเหลว เจ้าหน้าที่รัฐไม่ใส่ใจประชาชน จนทำให้คนจำนวนมากติดยาเสพติดชนิดหนึ่งชื่อ ไฮป์ หญิงสาวคนหนึ่งเสพติดไฮป์ขนาดหนัก เมื่อไปขอยากับบอส ซึ่งเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติด บอสโยนไฮป์ลงจากสะพานลอย หญิงคนดังกล่าวจึงกระโดดตามไปและตายในที่สุด หลังจากนั้น ลิซาร์ดซึ่งเป็นน้องสาวของหญิงที่กระโดดลงสะพานตายไป พบศพพี่สาวตัวเอง จึงแค้นบอสมาก เมื่อเธอเดินเข้าไปในตึก เธอแอบเข้าไปในห้องของบอส และพบว่าตู้เซฟที่เต็มไปด้วยไฮป์เปิดทิ้งไว้ ลิซาร์ดจึงขโมยไฮป์ทั้งหมด และหนีเข้าไปในบาร์ บอสเห็นดังนั้น จึงประกาศแก่พวกที่ติดไฮป์ว่า ลิซาร์ดขโมยไฮป์ทั้งหมดไป ให้ไปตามล่า ทั้งหมดจึงวิ่งตามลิซาร์ดไป ก่อนเหตุการณ์นั้นหลายชั่วโมง เฟรด เจ้าของบาร์ชื่อ VFW ซึ่งเป็นบาร์ที่จัดทำขึ้นเพื่อเหล่าทหารผ่านศึก ได้ชวนเพื่อนวัยเดียวกันรวมตัวดื่มสังสรรค์ เมื่อใกล้พลบค่ำ ชอนซึ่งเป็นทหารเพิ่งกลับจากสนามรบ กลับมาบ้านเกิด ได้เข้ามานั่งดื่มในบาร์ และได้ทำความรู้จักกับเฟรดและเพื่อนๆ หลังจากนั้น ลิซาร์ดวิ่งเข้าไปในบาร์แล้วรีบไปซ่อนไฮป์ และพวกติดยาก็ตามมาติดๆ พวกติดยาจะฆ่าลิซาร์ด แต่เฟรดเห็นทัน จึงคว้าปืนยิงพวกติดยาตาย หลังการปะทะกันรอบแรก ดักถูกขวานจาม บาดเจ็บสาหัส ทั้งหมดจึงจับดักนอนและปฐมพยาบาล โทมัสบอกกับเพื่อนๆว่าจะไปเอารถทางประตูหลังแล้วนำดักส่งโรงพยาบาล ระหว่างเดินไปที่รถคนเดียว โทมัสถูกพวกติดยาแทงตาย ทั้งหมดจึงหนีเข้าบาร์ เฟรดจึงบอกให้ทั้งหมดเสริมความแน่นหนาของทางเข้าออก แล้วทำกับดักไว้ทุกทาง เฟรดจึงอาสาออกไปเอารถ แต่แล้วก็ถูกดักทำร้าย คนที่ดักทำร้ายได้บอกให้ส่งของคืนมา แต่เฟรดไม่รู้ว่ามันคืออะไร และสลัดหลุดออกมาได้ และรีบวิ่งกลับเข้าบาร์ เฟรดจึงสอบถามลิซาร์ดว่าได้เอาอะไรมา ทำไมพวกนั้นบอกให้ส่งของคืนมา ระหว่างนั้น ลูซึ่งเข้าห้องน้ำอยู่ ได้พบกระเป๋าใบหนึ่ง เมื่อเทของข้างใน ทั้งหมดจึงรู้ว่าเป็นไฮป์ ทั้งหมดจึงวางแผนปะทะรอบที่สอง การปะทะรอบสองได้เริ่มขึ้น การต่อสู้เป็นไปอย่างเลือดสาดทั้งบาร์ แต่พวกติดยาสู้ไม่ไหว จึงถอนตัวไป พวกเฟรดเองก็บาดเจ็บสาหัส จนลูทนไม่ไหว จึงคิดจะออกไปต่อรองกับบอส แต่พวกเพื่อนๆห้ามไว้ ลูจึงรีบวิ่งออกไปนอกบาร์ แล้วไปเจรจากับบอส แต่ก็โดนบอสฆ่าตาย หลังจากที่ลูตาย ดักก็มาตายอีก เฟรดเสียกำลังใจมาก แต่ก็ได้เพื่อนๆช่วยให้กำลังใจ เฟรดจึงฮึดสู้ต่อ บอสทนไม่ไหวที่พวกลูกน้องตายไปเยอะ จึงระดมกำลังทั้งหมด ก่อนที่จะปะทะกัน บอสกับเฟรดได้พูดคุยท้าทายกัน และแล้วพวกบอสก็บุกทลายบาร์ VFW การต่อสู้ทำให้เลือดสาดกระจายไปทั่วบาร์ ฆ่ากันอย่างบ้าระห่ำ จนสุดท้ายพวกบอสก็ตายทั้งหมด ส่วนพวกเฟรดเองก็บาดเจ็บสาหัส พวกเฟรดได้หนีออกไปข้างนอก แต่บอสก็ได้วิ่งไล่ตามจับลิซาร์ด เพราะลิซาร์ดหยิบกระเป๋าไฮป์มา เฟรดเห็นดังนั้น จึงจ่อปืนลูกซองไปที่บอส แต่บอสจับลิซาร์ดเป็นตัวประกันอยู่ ลิซาร์ดไหวตัวทัน เผากระเป๋าไฮป์แล้วรีบสลัดบอสออกมา เฟรดจึงยิงปืนใส่บอส วอเตอร์ซึ่งขับรถเห็นเข้า จึงขับรถชนบอสเข้าอย่างจัง และระเบิดไปพร้อมกับรถ หลังจากนั้นพวกที่รอดชีวิตได้มานั่งพักในบาร์ และเห็นไฮป์ห่อหนึ่ง เฟรดจึงถามว่าห่อหนึ่งเอาไปขายได้เท่าไหร่ ลิซ่าจึงตอบไปว่าสามารถซ่อมร้านได้ทั้งหมด และซื้อของอื่นๆได้อีกมากมาย จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังพล็อตเรื่องง่ายมากๆครับ แต่การดำเนินเรื่องมันมากๆ และฉากฆ่ากันเลือดสาดกระจาย ให้ความรู้สึกดิบเถื่อนมากๆครับ ใครชอบหนังแนวเถื่อนๆแนะนำครับ เลือดสาดกระจาย หลายๆฉากน่ากลัวมากครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ